ทำไรเนี่ย Pafe ทำอะไร อืมคุณพ่อถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่นะ ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู
อ๋อถ่ายวิดีโอ่
นี่ขอเหรอคุณพ่อถ่ายวิดีโออยู่ไง แป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโอหนูอยู่ไง ทำอะไร อืม หอมแก้ม หอมก่อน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 แล้วให้ หอมก่อนให้ให้หอมก่อนแล้วให้หอมคุณพ่อก่อนหนึ่งทีแล้วให้เลย หอมหอม หอมคุณพ่อก่อนหอมคุณพ่อก่อนแล้วให้
ใช้เสียงข่ม ใช้เสียงข่ม
หอมคุณพ่อก่อนหนึ่งครั้ง